สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวทีนี้ครับได้แต้มฮะ
เกมที่ท่านผู้ชมกำลังชมครับบังดี้ครับ นะฮะพุทธมณฑลสาย5ครับเจอกับ
โดดสุดจริงๆฮะ
สองเกลอฟาร์มเพชรบุรีครับซ้ายนี่คือ ท
5-1
างของเสียแขกนะฮะสายสุดนะฮะแล้วก็ขวาในธีรวัฒน์ประกอบนะครับ หลังเท้าล่างนะ ไม่กระโดดด้วย
ตะกร้อเข้าครับพี่ไม่ได้ครับทีนี้ครับตะกร้อเข้ามาก่อนก่อนจะแตกนะครับ
โอ้โห ระดับสโมสรครับวันนี้โดน
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
นำห่างเหลือเกินครับ
เบอร์ไหนดีวะ คนเดียวเหรอ รู้ได้ไงว่าเขาบอด
5-1
โอ้แต้มอยู่ที่5-1เลยครับ ถือว่า <laughs> ธีรวัฒน์ประกอบนี่แอดมินไม่เคยเห็นหลังเท้าล่างเลยนะ นี่ฮะ โอ้ไปไม่เป็นจริงๆครับธีรวัฒน์ แล้วก็โดนล่อเป้าด้วยครับ มาครับ บังดี ตำนานเสิร์ฟไปล่างข้ามฟรีครับแต่ขอให้เสิร์ฟหลังเท้านะบังดีนี่ก็ ถือว่า มีความโดดเด่นเหมือนกันกับเกมรับครับ
เสื้อนักเรียนไทยเลยนะ
ออก
นะฮะ แล้วก็สองเกอร์คนนี้เนี่ย <laughs> มาเล่นหลังเท้าแล้วครับเสียแขก เราอยู่ที่กันที่ตลาดอินดี้นะครับท้ายซอยเลยนะฮะก็ ถือว่าวันนี้เนี่ยเพื่อนสมาชิกเนี่ยหนาตานะทั้งเมียนมาและไทย
อ่ะขยายช้านะครับ
<laughs>
1-5
แต้มอยู่ที่1-5ครับมา บังดีดูครับ ของดีจากชัยภูมิครับบังดี จากหลวงพ่อพญาแลเลย ถือว่าห้าวครับ
พม่าหรือเปล่าฝั่งนู้นน่ะ
ต้องบอกว่าลูกวางนี่บังดี้เป็นต่อนะลูกเสิร์ฟเป็นต่อนะ
ฝั่งนู้นพม่า
แล้วก็ฟอร์มล่าสุดนี่เจ้าตัวชนะท็อปในท็อป101นะที่อย่างนี้นะ
ครับ แต่พอเป็นต่อนะฮะ ดีต่อ2-1นี่ถือว่าสุดยอดนะครับ อาจจะขยับ weight ขึ้นไปเล่นอีก weight หนึ่งก็ได้นะฮะในเหรียญหลังเท้านะครับ
เฮ้ยชัยภูมิก็คนไทยสิ
ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ 5-1
แต้มอยู่ที่5-1ครับ
พี่เต้ดูได้เลยพี่เต้รู้จักหมด
บังดี โอ้ยจี้คนนี้คนเดียวเลยครับโอ้
ได้แต้มครับ
โอ้วันนี้ดูฮะ ดูครับ
เดี๋ยวแต้มฝั่งเรานะครับมีโอกาสได้
ได้ยืนห้อยมองครับวันนี้
เปลี่ยนฝั่งนะครับ
หัวหน้าค่ายสองเกลอฟาร์มเพชรบุรีครับเสียแขก นำทีมลูกน้องมาเองเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ปล่อยให้ธีรวัฒน์ประกอบเล่นคนเดียวกับบังดี้เลยอะ ไม่ปล่อยให้เสียแขกออกมารับแล้วครับ
6-1
แต้มอยู่ที่6-1ครับห่างกันที่5แต้มเลยครับ บังดีเจาะด้านขวาเลยโอ้
ออกนะ
โหเจาะด้านขวาส่วนธีรวัฒน์นี่ขยับซ้ายครับ
ใช้ลูกเสิร์ฟนี้แต่เมื่อไหร่นะครับ
สองเกอร์ฟาร์มนี่เสิร์ฟได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะ
1-6
1-6ดูครับเกมเสิร์ฟ เข้มเหลือเกินเหลี่ยมนี้ เอาเลยครับธีรวัฒน์ ถ้าพูดจากสายตาแอดมินประสบการณ์ต้องบอกว่าธีรวัฒน์เนี่ยน่าจะได้เล่นได้หลากหลายกว่านะ ในชั้นเชิงคือประสบการณ์ไม่พูดถึงว่าผ่านร้อนผ่านหนาวนะครับ
2-6
2-6ครับ
วันกินกาแฟสองกระป๋องเลยวันนี้
นะฮะบางดีก็ถือว่าตื้อไปเรื่อยเลยครับ
เดี๋ยวพี่ให้ค่าย คนส่งตีสองเหลี่ยมอ่ะ
เนี่ย ธีรวัฒน์นี่ถ้าไม่ให้ ฟรีสไตล์เนี่ยก็คือเล่นยากเหมือนกันนะ
โอ้โหนี่ฮะใกล้ๆเปลี่ยนเสิร์ฟครับ
ต้องไม่ใช่ ใช่ครับ
และใครจะคิดล่ะครับว่าระดับสโมสรนี่เล่นหลังเท้าไม่เป็นนะ
ไปได้ไหมฝั่งคนส่งชนะ ฝั่งคนส่งก็ชนะ คือแบบ
6-2
นั่นแหละ
แต้มอยู่ที่6-2ครับบังดี ห่างกันที่
เอา
4แต้มเลยนะ
เขาฟังเราไงมันไม่ได้
มาครับบังดี้โอ้โห
ถ้าเราไม่เด็ดขาด ถูกต้องแล้ว
นี่ฮะ
เพราะอ้วนไม่เข้าข้างใครอยู่แล้ว
เปลี่ยนเสิร์ฟ
และตัวเสิร์ฟกันหลักครับวันนี้อยู่ที่เสียแขกแล้วครับเป็นตัวเสิร์ฟหลัก
2-6
แต้มอยู่ที่2-6ครับ จีขวาฮะ รองเท้านี่เบอร์48นะ สำหรับบังดี้
ได้แต้ม
วันนี้นี่ยัง ใหญ่นะใหญ่
หลังเท้าก็แต้มกับอาใช้ความไวนะเวลานี้ได้แต้มนะครับ
เซียนบรรดาเซียนเนี่ยกำลังถามหาราคาครับ
พอเป็นเหลี่ยมนี้ต้องบอกว่าขั้นเทพนะเหลี่ยมพวกนี้นะครับคนธรรมดาเล่นลำบากนะครับ3-6
3-6ครับ เนี่ยเสียแขกโอ้จีด้านขวาเลยครับ โอ้แล้วก็เกมเสิร์ฟแบบนี้เสียแขก
เอาแล้วไม่แน่ไม่นอนแล้วอย่างนี้
รับไม่ได้หรอก
ถ้ารับอยู่นี่
ราคาเอา
คนอยู่คนเดียวเป็นเรื่องครับ
ทีมงานสองเกอร์ฟาร์มเพชรบุรีนี่ไปแพ้มินตจีและจองโกนะที่สนาม เกเนมสเตเดียมนะครับในพื้นที่ของวัดโคกขามนะครับเจ้าตัวก็ถือว่าแพ้มา
โอ้ยไปเล่นกับเขาได้ไง จะไปเล่นจะเป็นรองฝั่งนี้เพราะเขาฝั่งเดียวกันนี่หว่า
ก็มีข่าวครับว่าจะเอาทางด้านปักทบครับเดี่ยวป๊อกเดียวกับ ทีมงานดาบคอปสารคามนะฮะก็ยัง
3-2 ลอง 3-2ลอง ฝั่งนี้เลย
ติดต่อโปรโมเตอร์แต่ละฝ่ายอยู่นะครับส่วนคอปนี่ไม่น่าจะพร้อมนะครับ ต้องรอโปรโมเตอร์อีกรอบหนึ่งด้วยส่วนทางด้านสองเกอร์ฟาร์มเพชรบุรีเนี่ยพร้อมนะครับ
ลอง 3-2อ่ะ ราคาไม่แพงอ่ะ3-2
ขอแค่ส่งราคามาเท่านั้นนะ แต่ไม่น่าจะไปเตะที่สาทรนะ
3-2 ลองในทางนู้นต่อดิทางนู้นนำน่ะ
4-6
แต้มอยู่ที่4-6ครับ
บางนี่นำแล้วน่ะ
เกมเสิร์ฟครับ โอ้ต้องยอมเขาจริงๆเสียแขกวันนี้ โอ้โห
5-4ลอง5-4ลอง
เอ้ยต้องสุ่มใกล้ๆเลยครับ
5-4 ลอง
นี่ฮะ โอ้เริ่ม5-4เลยครับ
เอามาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
ทีมงานสองเกอร์ฟาร์มเพชรบุรีก็ถือว่าเอาระดับต้นๆมากัน
500 ครับโอเค500ครับ500
เนี่ยมาคนเดียวเลยครับงานนี้ สองเกอร์ <laughs> โอ้เข้มมากๆครับ
แบ่ง200
เดี๋ยวต้องเข้าไปใกล้ๆหน่อย
แบ่งกันนะแบ่ง
6-5
แต้มอยู่ที่6-5ครับ แล้ววันนี้เกมโยยุของบังดี้ยังไม่ออกอาการฮะโอ้ยเดี๋ยว ให้ผมถามก่อนไม่ถ้าหลบแล้วโดนทำยังไง
กากเลยครับ
โอเค
ชอบด่าผมแน่
แต้ม5-6ครับ บังดี้ครับ โอ้โห ทีมงานของสองเกอร์ฟาร์มเพชรบุรีต้องบอกว่าซ่อนเงื่อนมาก ซ่อนเงื่อนยังไงรู้ไหมเอาสองเกอร์คนนี้มาหลอกล่อมาก เดี๋ยวกันไม่รู้จะออกใครเลยจะบอกให้เนี่ยเอาคนนี้มาหลอกล่อนะ
มีผมคนนึงนี่จีบคนทั่วประเทศเลยหวานเลย
โอ้โห เอาเลยครับ
6-6
แต้มอยู่ที่6เท่าครับ เสียแขก
เอาละครับ
วันนี้ต้องบอกว่า
นี่ก็ได้หายใจครับสำหรับฝั่งคนเดียว
สองเกอร์ฟาร์มนี่มาน่าจะเป็นครั้งแรกครับสำหรับสนามนี้นะ
6-6
แต้ม6เท่าครับ บังดี้นี่ยังไม่โชว์ฟอร์มเท่าไหร่ครับหลังเท้าล่างของเขา สองจังหวะเลยไปไหนอะ
ได้แต้ม นักกีฬาฝั่งกลางเปลี่ยนฝั่งนะครับ
โอ้โห
เปลี่ยนฝั่งนะฮะ
เอาละครับบังดี้มาอยู่ฝั่งผู้บรรยายแล้วครับ บังดี้ ถ้าเรื่องห้าวต้องยกให้เขาเลยบังดี้คนนี้ เป็นยังไงห้าวได้ไหมเกในเหลี่ยมนี้
น่าจะได้อยู่
โอ้โห นี่กับรองเท้าเบอร์48ครับเจ้าตัวมีแค่คู่เดียวเท่านั้นนะในโซนเอเชียนี้
6-6
มาครับบังดี้หลังเท้าล่างครับไม่ธรรมดาเหมือนกัน แต่ option นี้ทางเสี่ยแขกเสิร์ฟแค่คนเดียวเท่านั้นนะฮะ ดูครับป๊อกไปไม่เป็นแล้วครับเสี่ยแขก
49พี่
โอ้49รองเท้าเบอร์49โอ้ เฮ้ย ถ้าตัวเตี้ยแบบเอ็ดมินเดินไม่ไหวเลยนะคือมันไปไม่เป็นเลยนะ
ถ้าท็อปน้อยนะครับก็เดี๋ยวบางทีครับเสิร์ฟถ้าถนัดแพ้ถ้าไม่ถนัดท็อปชนะไม่รู้ท็อปน้อยมันเวทไหนนะฮะ
รองเท้าเบอร์ 49ครับซูมเลย อุ้ย โอ้โห
แต่บางที่ต่อคู่นี้2-1ได้นะครับ
49
อ่ะ8-6
อู้8-6ครับห่างกันที่2แต้มครับ ของดีจากหลวงพ่อพญาแลครับชัยภูมิมา มาครับอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โห <laughs> ดูเฉพาะลายเนี่ยก็น่ากลัวอยู่แล้วครับ
ต้องบอกว่าวางได้แม่นจริงๆนะฮะ
เอาละฝีเท้าก็ถือว่าใช้ได้นะครับฟอร์มล่าสุดเจ้าตัว ชนะท็อป101นะในสนามนี้นะ นอกรายการในพื้นที่ของฝั่งธนไปแทบทุกสนามแล้วคนนี้
9-6
แต้มอยู่ที่9-6ครับหลังเท้าล่างครับเจอธีรวัตรประกอบและเสียแขก บังดีของดีชัยภูมิครับมา โอ้ยจังหวะนี้ครับ
ได้แต้มครับ
หลุดเป็นว่าเล่นครับ โอ้โห
ไกลไกลไกล
นี่ฮะ แล้วตอนแรกๆเนี่ยทางนั้นของเสียแขกออกมารับช่วยนะแต่ตอนนี้เนี่ยเอาธีรวัตรประกอบยืนแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ
สถิติ 13 แต้มไม่ดูนะฮะ
โชว์ความสามารถแลกกับบังดี้เลยครับ
ผ่านมาอยู่ช่วงท้ายเกมแล้วนะครับ
แล้วก็แอดมินไม่มีข้อมูลหลังเท้าล่างของธีรวัตรประกอบเลยนะครับเพิ่งเห็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกจริงๆห่างกัน4แต้มครับ10-6บังดี้โอ้ย
โอ้โหออกลูกเสิร์ฟนะ
โอ้โห โอ้มีน้ำยาแอร์เติมด้วยครับ
เติมแอร์ครับ เติมแอร์ครับ
อ๋ออันนี้เบียร์ไม่ใช่น้ำยาแอร์
เติมแอร์
อ๋อเติมแอร์อ๋อ
พี่ก็พูดไป โอ้ น้ำยาแอร์
โอ้โห แต้มเท่าไหร่เอ่ยแป๊บหนึ่งนะครับ
ครั้งหน้าต้องดูว่าคู่ต่อสู้บังดี้จะเป็นใครครับรายต่อไปนะ
ถือว่าถ้าชนะแมตช์นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่2ของบังดี้เลยนะครับ11
จะเป็นทีมงานหรือเปล่า
นาที 8 วินาทีครับกับช่อง YouTube ครับวันนี้
11-6
11-6ครับ โอ้บังดี้โชว์ฟอร์มได้ดีเหลือเกินครับ ต้องยอมเขาเลยคนนี้ การแต่งตัวก็ถือว่ารับประทานครึ่งกูตัวแล้วครับมา อุ้ยบังดี้ฮะ
1-2
<laughs> วันนี้เราอยู่กันที่สนาม
6-11
61ครับ เสียแขกเสิร์ฟได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ธีรวัตรประกอบไม่ได้เสิร์ฟด้วยนะครับ option นี้ เนี่ยเตยธีรวัตรเล่นหลังเท้าครับมาดูครับ โอ้นี่บังดีไปเลยครับ โอ้โห
ลูกวางต้องบอกว่าของแท้ครับ
นิ่งเลยฮะจังหวะนี้ โอ้โห ดูเฉพาะลายนี่ก็รู้ว่าประสบการณ์เยอะครับ หลายอาจารย์ซะเหลือเกิน
11-6
11-6ครับเกมเสิร์ฟ หลานหลวงพ่อพญาแลต้องมาครับจังหวะนี้เอาเลยฮะ อู้ธีรวัตรประกอบครับไปเลยครับจังหวะนี้ อู้ 12-6 เลยครับ ฟอร์มของบังดี้นี่ก็ต้องบอกว่า
นะครับ
แอดมินได้เห็นนี่คือแมตช์ที่2เลยนะ
เรื่องเดียวครับ
ก็ถือว่ายังไม่เป็นเวทใหญ่แต่ถือว่าน่าจับตามองครับกับหลังเท้าล่างของเจ้าตัว ใช้ได้ครับนะผ่านเหมือนกัน ถ้าไม่มีเวทจริงๆเนี่ยถือว่า
นักกีฬาได้เกม
รับยากเหมือนกันนะกับเกมเสิร์ฟของบังดี้ กับสไตล์เดี่ยวแปรเสิร์ฟ หลังเท้าล่างครับสไตล์ของเจ้าตัวเลย มาครับเกมหรือไม่เกม
ออกครับ
โอ้ถือว่า แต่ก่อนนี่ก็ต้องเขาเลยครับใน3 ปีที่แล้ว ที่สนามอมรชัยครับเสิร์ฟหลังเท้าล่าง61นี่ฮะโอ
6-12 ได้แต้ม้
ย
12
7-12ครับ5 แต้ม เอาแล้วครับบังดี้ โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยเปลี่ยวเรื่องไปแล้ววันนี้นายอยู่ตะข้อ
แต้มเดียวครับ12-7
12-7ครับ เกมหรือไม่เกมครับ โอ้สอนเชิงระดับธีรวัตรประกอบไปเลยฮะหลังเท้าล่างนี้ นี่ฮะ โอ้ความนิ่งของบังดี้ครับวันนี้ แต่ไม่แน่นะฮะเกมเสิร์ฟ ประมาณ 3-4 แต้มเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลเลยนะครับ เสแขกเสิร์ฟได้เท่านั้นแหละครับดูลักษณะแล้ว
11-12
มาเสแขก บังดี้ครับ มา ช้าๆครับ มาด้านหลังครับบังดี้ โอ้ย
ได้แต้ม
โอ้โห เอาแล้วครับ
8-12
8-12ครับ ยังระยะห่างกันที่4 แต้มครับ เตยธีรวัตรเนี่ยการวางของเตยนี่ยังไม่นิ่งพอครับ ดูครับโอ้ เอา
เปลี่ยนเสิร์ฟ
โอ้โหมีเสาด้วยแล้วก็มีพื้นที่นี่คือ
แม่ต้องบอกว่าฟางนี่ทีเด็ดนะ
พื้นที่วิ่งอาจจะไม่เยอะนะครับ
ยังคิดไม่ออกเลยว่าศุกร์หน้าครับ จะเจอใครเนี่ยผมเล่นดีเหลือเกินนะ8-12เอาละฮะสบายใจแล้วออกตัว10แล้วฮะ
แต้ม 8-12ครับ
8-12
เกมหรือเกมบังดี้ โอ้ เรียบร้อยไปเลยครับ
เอาไปเลยพี่
โอ้ผลปรากฏว่าครับบังดี้ชนะไปเลย โอ้เตยธีรวัฒน์ประกอบครับหลังเท้าล่างเห็นเป็นครั้งแรกครับเรายังไม่เคยเห็น กับเสกแขกแพ้ไปด้วยสกอร์
ได้พี่ได้
13-8 แต้มครับขอบคุณทุกการติดตามครับนะฮะขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณและสวัสดีครับ